สวัสดีค่ะ เรียนภาษาสวีเดนเบื้องต้นในคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาฝึกคำกริยาที่ขึ้นต้นด้วยตัว B B บอใบไม้นะคะ โดยคำกริยาทุกคำที่จะนำมาฝึกในคลิปนี้มีหลักการผันเหมือนกัน มีมาให้ 5 ช่อง เรามาดูตัวอย่างคำแรกค่ะ คำว่าถอย ถอยในภาษาไทยนะคะ ภาษาสวีเดน แปลออกมาก็จะได้อยู่ 5 คำด้วยกันนะ คำแรกก็คือ backar ลงท้ายด้วยตัว r หรือรอเรือ backar อันนี้ช่อง presens ใช้กับประโยคปัจจุบัน หรือประโยคที่ไม่ระบุเวลาว่าเป็นอดีตนะคะ ต่อมา backa อันนี้ช่อง infinitive นะคะ วิธีง่ายๆในช่อง infinitive แค่ตัดตัว r ออกนะคะ ต่อมา backade อันนี้ช่อง preteritum ช่องนี้ก็แค่เติม de นะคะ ต่อมา backat อันนี้แค่เติมตัว t นะคะ ช่อง supinum ช่องสุดท้าย imperative backa ช่อง imperative กับ infinitive หน้าตาคำเหมือนกันนะคะคำกริยาที่เราจะมาฝึกในวันนี้ เรามาดูตัวอย่างคำที่สองค่ะคำว่าอาบน้ำภาษาสวีเดน badar ลงท้ายด้วยตัว r หรือลอเรือนะคะ ช่อง presens infinitive ตัดตัว r ออกก็จะกลายเป็น bada preteritum เติม de ก็จะกลายเป็น badade de นี่ภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาสวีเดนก็ de ต่อมาช่อง supinum ก็คือเติมตัว t ที่ท้ายคำนะคะ ก็จะกลายเป็น badat อย่าลืมเสียงทอทหารที่ท้ายคำนะคะ กระซิบออกมา badat แล้วก็ช่อง imperative หน้าตาเหมือนช่อง infinitive ก็คือ bada b o d o bada เฉยๆ เรามาดูตัวอย่างคำต่อมานะคะคำว่า ขี้หรืออุจจาระ bajsar ช่อง presens ช่อง infinitive ตัด r ออกก็จะกลายเป็น bajsa preteritum เติม de bajsade supinum เติม t bajsat imperative หน้าตาเหมือน infinitive ก็คือ bajsa เรามาดูตัวอย่างคำอีกหนึ่งคำนะคะคำว่าทำขนมปัง หรือทำขนม bakar ช่อง presens มาถึงช่อง infinitive ตัด r ออก baka ช่อง preteritum เติม de bakade ช่อง supinum เติม t bakat imperative หน้าตาเหมือน infinitive baka ต่อมาเราจะมาฝึกคำที่เหลือทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ โดยที่เราจะฝึกแค่ช่องเดียวนะคะ ก็คือช่อง presens ช่อง presens ก็คือช่องที่ลงท้ายด้วยตัว r หรือรอเรือ หรือ r ในภาษาอังกฤษนะคะ เราจะพูดความหมายภาษาไทยก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำภาษาสวีเดนนะคะ ทุบ เช่น ทุบผนังนะคะ bankar ลดน้ำหนัก bantar อบซาวน่า bastar ปลดปล่อย ก็คือปลดปล่อยให้เป็นไทยให้พ้นจากพันธนาการนะคะ befriar จำกัด begränsar เข้าใจถ่องแท้หรือรู้อย่างละเอียด เช่นรู้ภาษาสวีเดนอย่างละเอียดอย่างเข้าใจถ่องแท้ behärskar behärskar ยืนยัน bekräftar เป็นภาระ belastar ให้รางวัล belönar ปฏิบัติหรือกระทำกับ เช่นเราปฏิบัติกับใครบางคน behandlar ตรวจสภาพหรือตรวจเช็คสภาพ เช่นตรวจเช็คสภาพรถ besiktar บอกเล่า berättar ตัดสิน beslutar จ่าย betalar เก็บรักษา bevarar อนุมัติ beviljar ทำให้เห็น bevisar แนบ เช่นแนบเอกสาร bifogar สร้าง สร้างในที่นี้เป็นการสร้าง เช่นสร้างประโยคนะคะ bildar ถ้าสร้างบ้านมันจะเป็นสร้างอีกคำหนึ่งนะคะ นั้นก็จะเป็น bygger ผสม blandar กระพริบ เช่นกระพริบตา blinkar หรือเปิดไฟเลี้ยว blinkar คำเดียวกันนะคะ กระพริบตาหรือเปิดไฟเลี้ยว ปิดกั้น blockerar บาน ดอกไม้บานนะคะ blommar หลับตา blundar ลาก เช่น รถคันหนึ่งเสีย เอารถอีกคันหนึ่งเชื่อมต่อเข้าด้วยกันแล้วก็ลากนะคะ bogserar นัด เช่น นัดเวลานะคะ bokar สะกด bokstaverar เช่น สะกดชื่อเรานะคะ bokstaverar เจาะ borrar เช่น เจาะผนังนะคะ borrar แปรง เช่น แปรงฟันนะคะ borstar รักษา botar เช่น รักษาโรค รักษาคนให้หายจากโรคนะคะ เบรก เช่น ขับรถไปแล้วเราจะเบรกนะคะ bromsar มักจะ brukar ทะเลาะ bråkar ปูที่นอน bäddar คำสุดท้ายค่ะ เริ่ม börjar นี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ คำกริยาที่เริ่มต้นด้วยตัว b เบียบอใบไม้นะคะ วิธีการผันตัวอย่างให้มาทั้งหมดประมาณ 4-5 คำนะคะ ถ้าเพื่อนๆจำไม่ได้ว่าจะผันยังไงก็ย้อนกลับไปดู 5 คำที่ให้ตัวอย่างไว้เมื่อต้นคลิปนะคะ แล้วก็ลองผันกันดูนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเช่นเคยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ